สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับวันนี้มาพบกับคุณครูอีกครั้งนะครับในวิชาทัศนศิลป์ซึ่งวันนี้คุณครูก็จะมาสอนการสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์แนวจิตรกรรมไทยให้กับนักเรียนนะครับซึ่งหัวข้อนี้นะครับคุณครูก็จะฝึกให้นักเรียนเขียนลายกระหนกสามตัวนะครับมีวิธีการเขียนยังไงแล้วก็ไปดูกันเลยนะครับ กระหนกนะครับเป็นชื่อลายไทยประเภทหนึ่งนะครับมีลักษณะคล้ายเปลวไฟกระพือขึ้นนะครับใช้ผูกเขียนเป็นลวดลายเพื่อประดับตกแต่งมีทั้งประเภทระบายสีปิดทองรดน้ำปั้นหรือว่าแกะสลักนะครับมีหลายแบบนะครับก็คือจะมีกระหนกหน้ากระหนกก้านขดกระหนกเปลวเป็นต้นนะครับมีวิธีการเขียนยังไงเราไปดูกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับคุณครูก็จะทำการร่างด้วยดินสอนะครับแล้วก็ไม้บรรทัดนะครับโดยการใช้สัดส่วนสองต่อสี่นะครับก็คือความกว้างเนี่ยจะใช้สองนิ้วนะครับความสูงจะใช้สี่นิ้วหลังจากนั้นนะครับคุณครูก็จะวาดโครงตัวเหงานะครับอันนี้เขาจะเรียกโครงตัวเหงานะครับแล้วก็แบ่งสัดส่วนนะครับ ตัวที่หนึ่งตัวที่สองแล้วก็ตัวที่สามตามภาพเลยนะครับให้ได้สัดส่วนให้สวยงามเลยนะครับ จากนั้นนะครับนักเรียนก็ใส่รายละเอียดนะครับก็คือเขาเรียกว่าบากนะครับหลังจากนั้นก็ใส่หางไหลเข้าไปในแต่ละตัวของกระหนกนะครับ นักเรียนลองสังเกตนะครับบากที่คุณครูบากไปในตัวกระหนกนั้นนะครับนักเรียนต้องกะสัดส่วนให้ดีนะครับเพื่อความสวยงามและสมบูรณ์ของตัวกระหนกนะครับจากนั้นนะครับคุณครูก็จะใส่สอดไส้เข้าไปนะครับในตัวกระหนกของแต่ละตัวนะครับ หลังจากนักเรียนร่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้นักเรียนลงสีนะครับอันนี้คุณครูก็จะเลือกใช้สีน้ำนะครับ นักเรียนสามารถใช้สีโปสเตอร์หรือสีไม้หรือสีที่นักเรียนถนัดก็ได้นะครับหลังจากนักเรียนระบายสีเสร็จแล้วนะครับให้นักเรียนตัดเส้นสีดำนะครับนี่คือภาพสำเร็จของชิ้นงานนะครับคุณครูก็ใช้พู่กันตัดเส้นนะครับถ้านักเรียนไม่ถนัดการใช้พู่กันตัดเส้นนักเรียนก็สามารถใช้สีเมจิกหรือว่าดินสอดำที่มีความเข้มได้นะครับหลังจากนั้นนักเรียนก็ลงพื้นสีดำนะครับเพื่อให้ตัวลายนั้นมีความโดดเด่นชัดขึ้นมานะครับและสุดท้ายนี้นะครับคุณครูก็ขอให้นักเรียนตั้งใจทำงานทุกคนนะครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ